ผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยตามกฎกระทรวงปี 65 เป็นใคร นะครับผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยตามกฎกระทรวงปี 65 นะครับถ้าเทียบกับกฎกระทรวงปี 49นะครับกฎกระทรวงปี 49 ก็จะเรียกว่าหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นกฎกระทรวงปี 65 เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนคำใหม่เรียกว่าผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย นะผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยนะครับก็จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย นะครับอันนี้คือคุณสมบัติข้อที่1เนาะคุณสมบัติต่อมาอันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับสำหรับกฎหมายปี 65 นะครับนั่นก็คือจปวิชาชีพ นะครับถ้านายจ้างนะครับจะแต่งตั้งจปวิชาชีพ เป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยเนี่ย สามารถแต่งตั้งได้เลย นะแต่จปวิชาชีพท่านนั้นเนี่ยจะดำรงตำแหน่งจปวิชาชีพไม่ได้อีกแล้ว นะครับนะกฎหมายฉบับนี้เป็นการอัปเกรดจปวิชาชีพนะครับให้มี คุณวุฒิ มีตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้น นะครับกฎหมายให้เครดิตกับจปวิชาชีพ นะครับถ้าคุณจะ แต่งตั้งผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยโดยเลือกให้จปวิชาชีพมาเป็นเนี่ย คุณไม่ต้องส่งจปวิชาชีพท่านนั้นไปอบรม หลักสูตร ผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยแล้วคุณสามารถแต่งตั้งเป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยได้เลยแต่จปวิชาชีพท่านนั้นจะไม่นั่ง2ตำแหน่งนะครับ นั่ง2ตำแหน่งไม่ได้จะเป็นจปวิชาชีพด้วยและจะเป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยด้วยไม่ได้ นะ จะต้องนั่งแค่ตำแหน่งเดียวคือผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยเอ้าแล้วอย่างนี้ก็ต้องหาจปวิชาชีพใหม่สิถูกต้องครับท่านต้องไปหาจปวิชาชีพมาใหม่เพื่อที่จะมาดำรงตำแหน่งจปวิชาชีพแล้วก็ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะแต่ถ้าท่านมีจปวิชาชีพของท่านอยู่แล้วท่านอยากอัปเกรดเขาให้เป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย ท่าน อัปเกรดเขาได้เลยแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยได้เลยไม่ต้องส่งไปอบรมหลักสูตรผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยใหม่ นะครับแต่ว่าถ้าท่าน จะแต่งตั้งคนอื่นที่ไม่ใช่จปวิชาชีพเนี่ย ท่านก็ต้องส่ง คนที่ท่านแต่งตั้งเป็นผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยเนี่ยไปอบรมหลักสูตรผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยตามกฎหมายปี 65 นะครับสถานประกอบการใดที่มีจปวิชาชีพ2คนเนาะอาจจะมีจปวิชาชีพ2คนนะถ้าท่านอยากโปรโมทคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็น ผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยท่านก็สามารถที่จะโปรโมทแต่งตั้งและก็ไปขึ้นทะเบียน ได้เลยไม่ต้องส่งไปอบรมหลักสูตรผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยนะครับ นะก็จะทำงานได้เพียงหน้าที่เดียวคือหน้าที่ผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยนะครับส่วนจปวิชาชีพก็ทำหน้าที่ของจปวิชาชีพไปนะครับสวัสดีครับ